Um, we've got the boxes with the big.
ผมไม่อยากจะบอกหรอกแต่ผมก็จะบอกว่าผมอยู่งาน Art Festival อยู่ที่ Chesterton ผมจะให้ดูทำไมวะดูไม่ได้ เดี๋ยวนะเขาเรียกว่า Chesterton ผมอยู่ผมอยู่ที่วาโปใช่ไหมครับ Chesterton มันห่างจากวาโปประมาณ อ่า ครึ่งชั่วโมง อยู่ที่อินเดียนาเหมือนกัน วันนี้มันมีงาน ผมให้ดูวันที่ก่อนนะวันนี้มันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ผมผมเคยบอกไปแล้วว่าผมเป็น intern ผมก็เลยมาช่วยทาง Chicago Street Theatre โปรโมทงาน ที่เขาจะมี งานหน้าหน้านี้เพราะว่าอาทิตย์แล้วเพิ่งจบไป เรื่องเรื่องต่อมาก็คือเรื่องนี้ Frankenstein ผมจะให้ดูไม่เห็น artist ข้างหลังเลยไหม เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมของแล้วผมมองไม่เห็น เตรียมของว่าจะวางยังไง เดี๋ยวคุณคุณ เขาเป็น Marketing Director เขากำลังไปเอาของอยู่ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปรอบแล้วกันนะ ที่เห็นคนก็เริ่มมา หมายถึงว่าคนที่เขาเริ่มจะมาเตรียมของเขาเริ่มมากันแล้ว พวกผมก็กำลังเตรียมของอยู่ แต่อาจจะไม่เห็นคนเยอะนะครับ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ คนยังไม่มา เช้ามางานไม่ถึงสี่โมงเย็น ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็น ถนนมันก็จะยาวไปข้างหลังนู่น แล้วก็มีอะไรสักอย่างตรงนี้ด้วย
Really looking good.
Thank you. Thanks very much.
เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหน้าดีกว่าตอนนี้ผมอยู่จุดปกติตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานอยู่แล้วนะ นี่คือป้าย แล้วเขาจัดงานที่นี่เขาจัดอยู่ที่ดาวเทาตอนนี้มันกำลังจะเก้าโมงผมมาถึงที่นี่ประมาณแปดโมงครึ่ง อ่า ร้านเลินเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดดีเท่าไหร่ ที่เมืองนี้มันมีรถไฟผ่านอยู่ตลอดเวลามี อ่าสามรางด้วยซ้ำนะครับผมมีตรงนี้ มีข้างหน้าแล้วก็มีข้างหน้านู้น แปลกเหมือนกันนะ ร้านอยู่ข้างๆเห็นไหม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมผมก็เดินออกมาจากตรงนั้นเข้ามาตรงนี้แล้วผมกำลังจะเดินไปข้างหน้า เอ่อ หิวข้าวเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขายอยู่ข้างหน้าโอ้โหมีมีคนเล่นเพลงให้ด้วย เห็นป่าวะ
Got laid off down at the factory.
ข้างหลังผมนี่เป็นแบบว่าของกิน เยอะด้วยนะ คุกกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ว่ะแต่ผมต้องผมคงต้อง ผมคงต้องไปเรียกเพื่อนผมมา แล้วผมต้องต้องหาอะไรกินแล้วแหละเฮ้ยโอ้โห ไอศครีม อันนั้นอันนั้นเป็นอะไรวะขายน้ำผึ้งเยอะอยู่ <laughs> แต่บอกว่าขายน้ำผึ้งเยอะผมไม่ได้ งาน art อยู่นั้นนะครับ งาน art จริงๆอยู่ตรงนั้น ถนนมันก็จะยาวถึงสุดตรงนี้นะแล้ว ตรงนี้ก็เป็นขายของมีขายไวน์ด้วยขายเสื้อผ้าเล็กน้อย มีของ local ทำเอง เยอะอยู่
It doesn't matter who sees what. You know, like
Sorry. Holding on for something to grab me before I get too far. You see, living on took a back road to a long and winding way. Pushing and leaning, proceeding to the long and winding road. And I find that crazy. See, I found the freedom on the front porch.
ตอนนี้มันเป็นตอนเวลาประมาณ บ่ายหนึ่งกว่านะครับผม บ่ายหนึ่งสี่สิบผมเองก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะมันหิวจัด แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่ผมที่ดูอยู่ตรงเนี้ย เขาเป็นกลางเขาจะเขาจะแข่งกัน งานเลิกประมาณสี่โมงเขาคงจะเริ่มที่จะมาตรวจดูแล้วก็ ประกาศผลในวันนี้วันเดียวกันเลยเขาจะดูว่า ใคร เป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ชนะนะแต่ งานที่ผมชอบคืองานนี้ ผมไปดู อันนี้คือที่สุดแล้วล่ะ อันดับสองก็คือ อันดับสองอยู่ข้างๆกันเลยคืออันนี้ สุดยอดนะผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ
Oh, baby, I can't carry you. Ain't nothing in Chicago now. All
เดี๋ยวผมจะผมจะให้ดูโปสเตอร์ของ next show ที่เรามีนะข้างๆเป็นข้างขวาที่บอกว่า <laughs> เป็น งานของเป็นของของเด็ก เป็นฮาโลวีนมีฮาโลวีนปาร์ตี้ด้วย ตอนนี้ผมก็ออกมาจากตรง festival นั้นแล้วก็มาเดินตรง downtown เพื่อที่จะแจก อันนี้ไปรอบๆข้างหน้าตรงนั้น งาน intern ของที่นี่ส่วนมากก็ ไม่ส่วนมากส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งจะเป็นการต้องออกช่วยเหลือทางด้านของ theater ประกาศเรื่องโชว์ที่เรามีนะครับผม แต่ที่แล้วส่วนมากจะทำกับ ทำกับ วิดีโอใช่ไหมทำออนไลน์ใช่ไหมแต่นี้ก็มีนะแต่ไม่ได้ช่วยเขาทำด้านนี้ ที่นี่ทำในด้านของ ทำในด้านของเดินไปที่รอบๆเมืองแล้วก็แล้วก็หาร้านแบบนี้ ไปเจอร้านเลย แบบว่า โดยตรง เมืองนี้ก็เมือง downtown นี้มันก็ไม่ใหญ่มากนะไม่ถึงกับร้างมากนะผมว่ามันก็โอเคนะแต่ว่า แต่มันก็ไม่ถึงกับใหญ่มาก คนก็เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในดีกว่าตอนนี้เขากำลังจะประกาศ แต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งผมจะให้ดูงานรอบๆกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูดีๆตรงรอบๆนี้นะคนออกมาหมดแล้วเขาทำเสร็จกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูเลยแล้วกัน
I saw cars.
ตรงนี้ตรงนี้ คนว่าคนเดียวกัน ไฟวิ่งครึ่งชั่วโมงครั้งหนึ่งจะบ้าตายแล้วเสียงดังมากแล้วคนพักแถวนี้ก็อยู่กันยังไงวะผมก็งงเลยเนี่ยคือถ้าเกิดมีบ้านเงี้ยคงไม่ต้องคิดเลย ตายแน่ๆครึ่งชั่วโมงมาทีหนึ่งผมมาตั้งแต่อ่าเก้าโมงเช้าก็ถึงเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งรู้สึกว่าตอนสิบเอ็ดโมงสิบสองอาจจะไปวิ่งแต่ว่าบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งครึ่งบ่ายบ่ายสองครึ่งบ่ายสามครึ่งไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดิ
Art supplies for the youth organization competition.
เขาเลยประกาศ two hundred fifty dollars เบอร์ อะไรวะ
Here, Mia, are you here?
เขาไม่ได้บอก เบอร์
Where are they?
เขาไม่ได้บอกเบอร์
They still here?
ผมคิดว่าผมคิดว่ามันสองพันอันนี้เป็นสองร้อยห้า สิบ
They're probably passed out somewhere in a puddle of chalk. It's been a very busy day. All right.
ใช่เขามาตั้งแต่เช้า กัน
Haley and Mia, if you are here, you can make your way over to the tent to claim your prize.
น่าจะเหนื่อยกันมาก
It's two hundred fifty dollars.
โอ้ two thousand
This is the Best in Show chalk competition.
อ๋อโอเคเข้าใจละเฮ้ยเขาเขาประกาศเขาประกาศ
And the winner is, oh,
เขาประกาศแบบว่า
Brian Dortman
รอบ ขึ้นค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ
from Artsmith Studios has won two thousand dollars in cash.
แล้วแต่ two thousand dollar in cash
Brian, are you here? Is Brian still here?
two thousand เยอะไปไหม
Here comes Brian. He's running. He's like, dude!
ต้องรีบกลับมาเอาตังค์นะครับ เฮ้ยเขาน่าจะบอกเบอร์ว่ะว่าเบอร์ไหนชนะ
Artsmith Studios. Is this your crew here?
เดี๋ยวนะ ผมไม่อยากจะบอกหรอกเพราะว่าผมรู้แล้วว่า อันไหน นี่คือโฉมหน้าคนที่ความนะ
I'd rather we stand because that way I can see the whole thing.
อันนี้คือ งาน เฮ้ยสว่างเกินเนี่ย
Alyssa, will you shoot one with your phone?
What?
You shoot one with your phone? You want?
หวังว่าคงจะเห็นห้าโมงสี่นาทีแล้วมาถึงวาโป้เป็นที่เรียบร้อยแล้วออกจากที่ Chesterton Chesterton เขาเรียกว่า Chesterton Chesterton เขาออกเสียงว่า ten เลยนะ คือแบบจริงๆมันเป็น T O N ลงท้ายครับ จริงๆมันควรจะเป็นท่านอะไรสักอย่างแต่ว่ามันเขาออกเสียงมา ten แต่เอาไงก็แล้วแต่ผมมาถึงที่นี่แล้ว ออกจากที่นู่นมาสักพัก แล้วก็มาที่ theater เข้าไปขนของอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ก็มาอยู่ที่นี่ก็อย่างที่เห็นต้อง get it done ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน วันนี้ก็คงจะได้นอนพักผ่อนได้เร็ว แต่ก่อนก่อนนั้นเพราะตอนนี้เหนื่อยมาก ต้องจัดอันนี้เข้าไป Monster ผม low energy มากตอนนี้ต้องการ some N ต้องการ some N นะ แล้วผมคิดว่านี้เป็นอะไรที่ work อยู่พอสมควร work อยู่พอสมควร งั้นผมขออนุญาตแล้วกันนะผมขออนุญาต ขอลา ขอโทษด้วยถ้าเกิดมันนำดูน่าเบื่อแต่ว่าสวัสดี